TrueYou ร่วมกับเชลภูมิใจเสนอ รายการ TrueYou ชวนชิมกับเชล วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับสุดยอดร้านเป็ดย่าง ที่ได้รับผลโหวตสูงสุด สาม ร้านในช่วงสุดยอดร้านอร่อย รวมถึงเรื่องราวที่น่าสนใจของรายการในช่วงสุดยอด premium restaurant สัมผัสอาหารสุดหรูไปกับผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศ ปิดท้ายด้วยอาหารไทยทรงคุณค่าในช่วงสุดยอดตำรับสยาม
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมเชฟโอตนัยพจน์อารีนะครับกลับมาพบคุณผู้ชมทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงแบบนี้ครับกับรายการ TrueYou ชวนชิมกับเชลทางช่อง True for You นะครับ รายการที่มีการจัดอันดับความอร่อยที่ได้มาตรฐานครั้งแรกของเมืองไทยที่คุณ คือผู้กำหนดเพราะทุกคะแนนโหวตก็มาจากคุณนั่นเองครับ
รายการ TrueYou ชวนชิมกับเชลได้มีการรวบรวมข้อมูลความอร่อยจากร้านอาหารทั่วประเทศ ให้คุณได้ร่วมโหวตเมนูเด็ดของร้านอาหารที่คุณชื่นชอบ ร้านไหนที่ได้คะแนนโหวตสูงสุด สาม อันดับ เราก็จะพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ความอร่อยกันถึงที่ร้านเลยครับ
วันนี้ครับคุณผู้ชมผมพาคุณผู้ชมไปพิสูจน์ความอร่อยกันหนึ่งในเมนูโปรดของผมเลยทีเดียวครับวันนี้ผมจะพาไปชิมเป็ดย่างครับสำหรับผมนี่ถ้าพูดถึงเป็ดย่างแล้วเนี่ยผมนึกถึงเป็ดย่างหนังกรอบนะครับเนื้อนุ่มๆน้ำราดเข้มข้นเข้มข้นนะครับแหมพูดแล้วท้องร้องเลยละครับและผู้เชี่ยวชาญที่จะร่วมเดินทางไปกับผมในวันนี้เนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นะครับวันนี้ผมมีนัดกับคุณปอสันทะสุจริตจันทร์ครับเดี๋ยวเราไปพบกับเขาพร้อมกันได้เลยนะครับตามผมไปเลยครับ
สันทาสุจริตจันทร์รองประธานบริษัท About A Association ผู้เชี่ยวชาญอาหารประเภทเส้น
ซื้อพี่ปอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสบายดีไหมครับพี่ผู้ชมครับผมอยู่กับคุณปอสันทะสุจริตจันทร์ผู้เชี่ยวชาญของเราในวันนี้ครับ
เอ้าสวัสดีครับโอ สบายดีครับ ครับผม
พี่ปอเทปสุดท้ายเราเจอกันเทปอะไรเอ่ยพี่ปอจำได้ไหมติ่มซำอ่าติ่มซำแล้ววันนี้ครับพี่ปอผมพาพี่ปอไปพิสูจน์ความอร่อยกับเมนูเป็ดย่างพี่ปอเคย
ติ่มซำ
request ไว้ว่าอยากมาเมนูนี้มากอ่าวันนี้ให้ไปพิสูจน์ความอร่อยถึงสามร้านเลยทีเดียวครับพี่ปอพร้อมไหมยังฮะ
ใช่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  เตรียมตัวอิ่มเลยนะดิ
อิ่มแน่นอนนะครับนอกจากอิ่มแล้วยังอร่อยด้วย
ป่ะ ได้เลยครับ
งั้นเราไปกันเลยไหมพี่ปอไปเลยครับไปครับพี่
ได้ครับ
เพราะแถวนี้ผมว่าของอร่อยก็เยอะนะพี่จริงๆผมก็ชอบกินร้านนี้นะพี่ปอว่า
ของไม่กินเยอะของกินเยอะ พวกสอง
เป็ดย่างเป็นอาหารที่มีพื้นเพมาจากชาวจีนกวางตุ้ง เมื่อย้ายถิ่นฐานมายังประเทศไทย ก็ได้นำเป็ดย่างมาขายจนเป็นที่ถูกปากของคนไทย โดยนิยมใช้เป็ดพันธุ์เชอรี่ ที่มีลักษณะขนยาวตัวใหญ่ คล้ายกับพันธุ์อี้เหลียงที่นิยมนำมาทำเป็ดปักกิ่งนั่นเองครับ ซึ่งหัวใจสำคัญของเป็ดย่างก็คือการย่างเป็ด โดยผู้ย่างต้องใช้ทักษะและความเชี่ยวชาญในการย่างเป็นพิเศษ เพื่อให้ได้เป็ดย่างที่มีความกรอบนอกนุ่มในรสชาติอร่อย และอีกหนึ่งเคล็ดลับในการทำเป็ดย่างให้อร่อย ก็คือการเตรียมน้ำใส่ท้องเป็ดก่อนย่าง ที่มีส่วนผสมแตกต่างกันออกไปตามสูตรเฉพาะของแต่ละร้าน เป็ดย่างที่ได้จะมีกลิ่นหอม เนื้อเป็ดย่างมีความนุ่มและไม่แห้งจนเกินไป นอกจากนี้น้ำใส่ท้องเป็ดยังนำมาทำเป็นน้ำราดเป็ดย่าง เสริมให้รสชาติของเป็ดย่างที่ได้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นอีกด้วย และจากผลคะแนนโหวตสุดยอดร้านเป็ดย่างสามอันดับแรกมีดังต่อไปนี้ครับ เป็ดย่างร้านแรกประจำวันนี้ที่คุณคือผู้กำหนดกับผลคะแนนโหวตอยู่ที่ สิบหกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือเป็ดย่างจากร้านอาหารกวางตุ้งหยิ่วกี่ สาขาประดิพัทธ์ที่คนรักเป็ดย่างรู้จักกันดี เนื่องจากเปิดขายมานานกว่า หกสิบ ปี โดยเปิดเป็นร้านอาหารจีนที่มีเมนูอาหารให้เลือกหลากหลาย โดยเฉพาะเป็ดย่างของที่นี่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของความอร่อย ตัวเป็ดกรอบนอกนุ่มใน มีเคล็ดลับอยู่ที่วัตถุดิบที่ใช้มีความสดใหม่ และปรุงด้วยกรรมวิธีที่พิถีพิถันนั่นเอง เป็ดย่างร้านนี้จะกรอบนอกนุ่มในมากขนาดไหน เชฟโอและคุณปอรอเข้าไปพิสูจน์ความอร่อยกันแล้ว
ผู้ชมครับและตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหารกวางตุ้งหยิ่วกี่เป็ดย่างสาขาถนนประดิพัทธ์นะครับและคนที่ยืนข้างๆผมนี่คือพี่วันเจ้าของร้านรุ่นที่สองนะครับพี่วันสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ พี่วันครับความเป็นมาของหยิ่วกี่เป็ดย่างเนี่ยเปิดมานานกี่ปีแล้วครับ
หกสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้หกสิบกว่าปีแล้วพี่วันก็ต้องเป็นรุ่นที่สองแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วพี่วันอยู่ตรงนี้มาตลอดเลยหรือเปล่าครับ
เริ่มจากสี่แยกสะพานควายแล้วก็หมดสัญญาย้ายไปตรงข้ามวัดไผ่ตัน
ครับ ครับ ครับ
ตรงข้ามวัดไผ่ตันก็หมดสัญญาอีกย้ายไปอยู่คลองบางซื่อ
อ่าเขาบางซื่อ
แล้วก็สุดท้ายก็มาที่นี่ประมาณห้าปีแล้วค่ะที่นี่
สุดท้าย และอะไรที่เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของพี่วันในการมัดใจลูกค้าครับพี่วัน
ค่ะ ก็คือสูตรมาจากอาค่ะ อานี่เป็นกุ๊กจากห้อยจิเหลา
ผมภัตตาคารดังเลยเนาะห้อยเทียนเหลา
ค่ะ ค่ะ ก็ออกมาตั้งร้านเอง
แล้วมีวิธีเลือกเป็นวัตถุดิบเข้าในร้านยังไงบ้างฮะ
เป็ดย่างก็เอาขาประจำที่เยาวราชนะคะให้เขาเลือกแบบขนาดที่ว่าเราต้องการค่ะเป็นกลางๆค่ะใหญ่ไม่ไม่ใหญ่มาก
อ๋อโอเค ก็เรียกว่าควบคุมขนาดตามอย่างที่เราต้องการเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วนอกจากที่เนี่ยมีสาขาอื่นไหมครับพี่วัน
มีที่งามวงวานค่ะ
คุณผู้ชมครับนอกจากสาขาถนนประดิพัทธ์แล้วเนี่ยยังหาทานได้ที่งามวงวานอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมสะดวกร้านไหนไปร้านนั้นได้เลยนะครับและตอนนี้พี่วันผมชักเริ่มหิวอีกแล้ว
เชิญเลยค่ะ
พี่วันจัดให้ผมสักจานหนึ่งนะครับเป็ดย่างอ่าขอบคุณครับเชิญเลยครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ ค่ะ
พี่ปอครับและตอนนี้เรามาถึงร้านแรกของเราในวันนี้แล้วร้านอาหารกวางตุ้งหยิ่วกี่เป็ดย่างสาขาประดิพัทธ์
ครับ ใช่
เคยแวะเวียนมาทานบ้างไหมครับ
ก็แวะมาอาจจะใช้โทรสั่ง
อืม
แล้วก็เป็น take away กลับบ้าน
ส่วนใหญ่ซื้อกลับบ้านอ่าแล้วตอนนี้เป็ดย่างหยิ่วกี่อยู่ข้างหน้าเราแล้วเป็นยังไงบ้างครับหน้าตา
ซื้อกลับบ้านซื้อกลับบ้าน เยี่ยมเลย หน้าตาเขาสังเกตไหมโอมมันมันจะเป็นแบบหนังมันจะกรอบๆดูเหมือนกรอบๆน่ากินนะเดี๋ยวเกรียมๆอ่ะอ่าฮะ
อืมดูเกรียมๆเนาะพี่ปอใช่ครับแล้วนอกจากเป็ดย่างแล้วเนี่ยข้างๆซอสดูเข้มข้นมากเลยนะพี่ปอ
ใช่อันนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเหมือนน้ำราดของเขาที่ที่มันมาจากที่เขาหมักเป็ดอะแล้วแล้วมันจะมันจะไหลลงมาทำเป็นเหมือนแบบน้ำราด
ฮะ ครับ ครับ
มันเข้มข้นมันจะมีสมุนไพรมันจะมีกระทงกระเทียมเต้าเจี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่สูตรของร้านเขาเลย
แล้วแต่สูตรของเขา
อ่าเรียกได้ว่าเข้มข้นเลย
เชฟโบลองดูดมดม
อืมฮะ
หอมไหม
ดูหอมเนาะเป็ดบางที่ก็ขาวอ่ะพี่ปอบางที่ก็ไม่ขาวเพราะอะไรครับ
อ่า คือ คืออย่างนี้ฮะมีพวกพวกเครื่องเครื่องพวกสมุนไพรต่างๆพวกเนี้ยเขามาหมัก
สมุนไพรต่างๆครับ อืมเพื่อช่วยกลบกลิ่นพวกนี้ลงไปใช่ไหมฮะ
เขาไปช่วยกลบกลบกลิ่นเข้าไป
เป็ดอย่างตรงนี้เนี่ยมีลักษณะแบบหนังแบบบางกรอบนะพี่ปอบางที่เห็นหนังหนามันเป็นเพราะอะไรครับ
ครับ อ่า หนังบางกรอบในบ้านเราเนี่ยมันเขาเขาจะใช้เป็นเป็ดเชอรี่
ครับ
หนังมันจะบาง
ครับ
ไขไขมันในตัวเป็ดมันจะน้อย
น้อย
แล้วตัวมันกำลังดีสำหรับบ้านเราเพราะเป็ดมันก็จะมีหลายหลายพันธุ์
ฮะ ฮะ ครับแล้วอย่างผมเคยไปทานที่บางทีเห็นแบบโอ้โหไขมันหนาหนังหนาเลยนั่นเป็ดอะไรครับพี่ปอ
ไอ้นั้นมันจะเป็นเป็ดบาวาเรียหรือบาวาเรียนใช่ไหมฮะมันจะเป็นเป็ดเมืองหนาวแล้วมันตัวใหญ่ไขมันในในเป็ดมันจะเยอะหนังมันจะแบบหนาๆ
ครับ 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 หนาหนา
บางคนชอบเพราะเวลาเขาอบเนี่ยมันจะกรอบกรอบๆมันจะได้กินแบบกรุบกรุบใช่ไหมอ่า
อืม อืม ฮะ อือหือพี่ปอนี่รู้ลึกจริงๆแล้วนอกจากตัวเป็ดแล้วเนี่ยเครื่องเคียงก็ยังน่ากินด้วยนะพี่ปอ
อืม ใช่มันก็จะเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของร้านนี้เขาจะมีกวางตุ้งกับแตงกวาดอง
ครับครับ ครับ ครับ
ซึ่งร้านทั่วๆไปที่ที่เราเห็นจะไม่ค่อยเห็นเป็นอย่างนี้
ครับ
ส่วนใหญ่จะเห็นเป็นขิงดอง
ขิงดองเนาะ
หรือเป็นถั่วลิสง
เป็นถั่วลิสง
อ่าถั่วต้มหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
อืม
มันก็คือแก้อ่าตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยนพูดง่ายๆคือเราพอเรากินเป็ดมีความมันกินของดองเข้าไปก็เลยตัดเลี่ยนออกมา
ตัดเลี่ยนของ ใช่ ใช่ใช่
โอ้โหน่ากินเลยผมว่าเราเริ่มทานกันเลยไหมครับพี่ปอมา โหชิ้นสวยเนาะ
ชิ้นสวย
อืม
หนังมันจะนุ่มๆแล้วมันเหมือนจะละลายละลายไปในปาก
ครับ ละลายไปเลยไหมจริงๆสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ชอบมันนะครับเรียกได้ว่าอันเนี้ยมันแทบจะออกไปเลยเนาะเป็นหนังแล้วก็เป็นตัวเนื้อเลย
มันแทบไม่ออกมาเลย มันจะแห้งไปเลย แล้วก็ตัวเนื้อเนื้อเนื้อเป็ดอ่ะมันจะนุ่ม
นุ่มใช่ไหมฮะพี่ปอผมว่าเราลองทานแบบพร้อมข้าวกันเลยดีกว่าอันนี้เขาให้มาทั้งสองส่วนเลยใช่ไหมครับพี่ปอ
ใช่ ใช่ โอชอบอะไร
อืม ผมชอบน่องติดสะโพกอะพี่ปอพี่ปอชอบอกอ่าว่า
พี่บอกชอบหน้าอกใช่
ผู้ชมดูนะครับนี่ตัวมันแทบจะหายไปเลยนะครับเป็นหนังเป็ดแล้วก็มาเป็นเนื้อเลย
ใช่ ของพี่เมื่อกี้ลองกินตรงอก
อกเป็นไงบ้างฮะ
อย่างที่บอกเนื้อมันนุ่ม
อืม
แล้วตัวตัวหนังเนี่ยมันไม่มีความมันอ่ะมันจะแบบ
ใช่
มันจะกรอบแล้วมันแทบไม่ต้องเคี้ยวอ่ะมันจะแบบ
ใช่
ละลายไปเลย
ไขมันละลายออกไปเลยใช่ไหม
ขายละลายไปเลยใช่
ส่วนของผมเนี่ยตรงขาก็เนื้อนุ่มมากเลยและตัวซอสก็เข้มข้นมากเลยนะพี่ปอ
เออ ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้เลี่ยนหรือหวานปี๊ดไปเลย
ใช่
อ่า
เรียกว่ากลมรสชาติกลมทีเดียวแล้วหลังจากที่เราชิมมาทั้งหมดแล้วเนี่ยครับเป็นไงบ้างครับอาหารกวางตุ้งยิวกี่เป็ดย่างสาขาประดิพัทธ์
กลม ครับ ตามสไตล์ของของของคนกวางตุ้งอะนะฮะ
ยุคเก่าเลยนะผมว่า
ยุคเก่านะเขาเขาจะทำเป็ดเหมือนแบบแห้ง
ครับ
อ่าไขมันจะจะน้อยคือรีดความเป็นมันออกมาให้หมด
ครับ
แต่ยังคงความนุ่ม
ครับ
กับความหนังกรอบ
อืม
ไว้อยู่
ทานแล้วไม่เลี่ยนเลย
ทานแล้วไม่เลี่ยนใช่ตัวน้ำซอสราดเองก็ไม่ได้เลี่ยน
อ่า ครับ ครับจริงคือเห็นมันๆอย่างนี้แต่ว่าไม่มีความเลี่ยนเลยมีแต่สมุนไพรช่วยชูรสมากยิ่งขึ้น
ใช่ ถูกต้องครับ ใช่ ใช่
คุณผู้ชมลองแวะมาทานดูนะครับร้านอาหารกวางตุ้งยิวกี่เป็ดย่างสาขาประดิพัทธ์พี่ปอการันตีว่า
ครับ
อร่อยแน่นอนนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วนอกจากเป็ดย่างจะอร่อยแล้วเนี่ยนะครับเขายังมีอาหารอื่นๆให้เลือกอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับและนอกจากสาขานี้แล้วเนี่ยยังมีสาขางามวงวานอีกสาขาหนึ่งนะครับคุณผู้ชมสะดวกที่ไหนไปแวะที่นั่นได้เลย
สองที่เลย
อ่าสองที่เลยสบายเลยอ่าตอนนี้ผมต่อเลยดีกว่า
ใช่
การเดินทาง วิ่งตามเส้นทางถนนพหลโยธินเลี้ยวเข้าถนนประดิพัทธ์ตรงแยกสะพานควาย วิ่งตามเส้นทางไปประมาณ เจ็ดร้อย เมตร ร้านอาหารกวางตุ้งยิวกีสาขาประดิพัทธ์จะอยู่ทางซ้ายมือ ถัดจากโรงแรมมิโดไปเล็กน้อย ส่วนช่วงหน้าเรายังมีสุดยอดเมนูเป็ดย่างให้ได้ไปพิสูจน์ความอร่อยกันอีกสองร้าน จะเป็นร้านไหนบ้างนั้นติดตามชมช่วงหน้าครับ